สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกปาแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับเอฟเสียบนะครับผมนะก็อยู่กับเอฟเสียบนะครับผมเนาะครับเนาะเหมือนเดิมครับผมมา ก็จะมาเล่นเกมอัน เส้นทางอีหยังนะเส้นทางก่องจ่องนะครับผมนะมาเล่นเส้นทางก่องจ่องนะครับ <laughs> โอเคป้ายเป๋าเปิดที่สามสิบเหมือนเดิมนะครับผมนะ สามสิบรอบแรกเหมือนเราเหมือนเดิมนะครับผมนะเป็นการดูเชิงนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะ มันก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผม <laughs> ไปครับผม เส้นทางก่องจ่องนะครับผมนะ เนาะเห็นอยากดูก็ทำให้ดูนะครับผมนะ ก็บอกว่ามันเตียกกระจุกกระจายนะครับก็มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมนะ เบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับผม <coughs> มาดีครับผม ไอ้ตัว วาย ที่มันโผล่มานะครับสำหรับคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับมันก็จะเป็นก้อนทองทองนะครับอยู่ใต้อักษรนะครับอ่านี่นี่นี่มันก็จะเป็น วาย แตกขึ้นมานะครับ ถ้ามันเป็น scatter ที่มันแตกขึ้นมามันก็จะมีสัญลักษณ์อีกตัวหนึ่งนะครับผมนะเป็นตัวภาษาจีนนะครับ ติดอยู่ข้างล่างนะครับผมนะว้า ทุนเราก็ดูจากสถานการณ์นะครับเดินจาก bet ยี่สิบนะครับผมนะก็ลดไปถึงสี่ร้อยเลยนะครับผมอ่ะไปร้อยพันรอบครับพี่น้องเอ้ย ไม่ปังก็พังนะครับผมนะไปกันเรื่อยๆครับผม ไม่มาให้มันรู้ไปนะครับผมนะเอา สู้กันยาวๆครับพี่น้อง สู้กันยาวๆไปเลยนะครับผมนะโอ้ยปวดขาดิ คอยนั่งเล่นอยู่ในรถนี่ <coughs> ไปครับผม บัตรของเขานะเขาเขาง่ายเขาสาเทเขาโบนัสของข่อยนะตีไปเท่าใดแล้วนี่ อื้อมาครับพี่น้องเอ้ยเอาแล้วไงดอกนี้มันต้องมาแล้วนะครับตกลงมาว้าย <laughs> ว้าย <laughs> ว้าย <laughs> เอ้ยไปครับผม ทุนเราก็หายไปเรื่อยๆเอาเต็มเกียร์กระบะบอยพี่น้องไอ้ไหวตรงนี้ก็เต็มเกียร์กระบะ เกือบเข่าเลี้ยวนะครับผมนะขาดอยู่ตัวเดียวนะครับโอ้ยบังบักไงเลยครับเมื่อกี้นี่ แผ่นดินสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับผมนะคอยนะเฮ็ดเองนะครับผม <laughs> มาอีกครับพี่น้องเอ้ย มาอีกครับผมให้มันได้อย่างนั้นสิโรบินนะครับผมนะ สวยงามปันแต่งไปเรื่อยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมาครับพี่น้องเอ้ย combo เออ combo รัวๆครับผมเน้นๆครับผม มาดีเออมาแล้วครับจังหวะนี้มันต้องมาแล้วไม่มาอีกเนาะ อะไรครับนี่ ไปครับผม ไป มันต้องมาแล้วมันต้องมาแล้วมันต้องมาแล้วจังหวะนี้โอ้ย ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณแปดสิบรอบที่เราเล่นมาแล้ว เฮ้ยเอาเฮ้ยเพื่อมาเป็นง่วงนอนแล้วเพราะมันนี้ หาหลักนอนจากตื่นก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยก็ เบิ่งมันหมุนไปหมุนมาก็ลายตานะครับผมนะลายตานะครับก็ง่วงนอนนั่นแหละครับว่าง่ายๆนะครับผมนะ เบิ่งไปเบิ่งมาก็หาวนอนเถอะแล้วบัดนี้เปิดพัดลมทางตาเจ้าของพร้อมนี่โอ้ย รับคาโทรศัพท์เลยนะครับผมนะ โอเควายสวยครับผมเน้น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 อยู่แล้วนะครับผมนะวายสวยๆยังไง อือ บอกว่าแตกดีนักแตกดีหนาใช่ไหม เอาเดี๋ยวจะมาเล่นให้เบิ้งนะครับผมนะเล่นแตกดีนักดีหนานักใช่ไหมมาคุยโอ้อวดนักใช่ไหม <laughs> ได้ เอามันเป็นอีอย่างอีกดิเฮ้ยทุกคนครับมันโปมันโปครับมันโป เฮ้ยมันโปครับทุกคน เฮ้ยมันโปครับมันโป เอามันเป็นอีหยังอีกเลยเออมาแล้วครับพี่น้อง มาครับยาวไปบาทที่นี่ ใส่กันไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เฮ้ยเอาบาท <laughs> อีหยังวะ ไปครับผมยาวไปยาวไป โอเคได้อยู่ครับผม เฮ้ยผมถามจริงเหอะ เกมนี้มันมีโบนัสไหมครับผมนะเกมนี้มันมีโบนัสไหมครับผมผมปั่นมาขนาดนี้ยังไม่เข้าเลยนะครับผมนะ จะหมดร้อยรอบอยู่แล้วเนี่ยครับผมนะยังไม่เข้าเลยนะครับ เฮ้ยมันต้องเข้าสักรอบดิเพื่อนทำไมมันเข้ายากเข้าเย็นอย่างไง ผมว่ามันต้องแตกกระจุกกระจายแน่นอนนะครับผมนะถ้ามันเข้ายากปะนี่นะครับผมในความคิดของข่อยนะครับผมนะ จังใดมันก็แตกกระจุกกระจายแน่นอนนะครับผมนะประมาณสองสามแสนได้ครับผมนะแตกเบียดสี่สิบนะครับผมนะโอ้ย สองสามแสนหรือสองร้อย เออมาดีครับผมดูดิครับ เตะกระจุกกระจายจริงๆนะ เตะกระจุกกระจายจริงๆนะคือ ทุนผมอะเตะกระจุกกระจายจริงๆนะคือสามพันผม ไปหมดแล้ว โอ้ยขออภัยครับผม คือ เออเตะเพียงครับผม เออมาอีกเออเอาเข้าไปครับผมเออมาอีกเตะเพียงครับผมว้ายดอกนี่ก็เตะ เพียงครับผมเน้นเน้นครับผมพันเจ็ดมาเลยนะครับผมนะ โอเคทุนเราก็ยังลดไม่เยอะนะครับผมนะเอา ฟุกแตกบางไงนะครับก็อู้ยมาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วเต็มเพียงครับผมอุ้ย คอมโบรัวๆนะครับผมนะ มาอีกสองร้อยเจ็ดสิบนะครับผม เออนี่ไงล่ะครับผมเป็นยังไงเป็นยังไง เน้นๆไปเลยเนาะครับเนาะ ผมถามจริงเหอะเอาโบนัสออกแล้วใช่ไหมทำไมผมปั่นไม่เข้าโบนัสเลยอะครับผมนะ ผมถามจริงเหอะ <laughs> ใครเล่นเกมนี้ประจำอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงทำไมผมเข้ายากจังอะครับ ปกติผมหมดไม่เกินร้อยรอบผมก็เข้าแล้วอะอันนี้อะไรครับเนี่ย โปรปะดิ <laughs> มันโปรไหมนี่ โอ้ยอย่างวะ อีหยังวะอีหยังวะ <laughs> โอ้ย ผมถามจริงเหอะ <laughs> มันมีโบนัสไหม โอ้เล่นมาตั้งหกนาทีอะครับยังไม่เจอโบนัสเลยนะครับผมนะ เฮ้ยมันต้องเข้าให้ผมสักรอบแล้วอย่างนี้ แต่ว่า combo combo มันดีอยู่นะครับ combo มันนะครับผมนะ ต่อเนื่องกันดีอยู่โอ้ยเห็นแต่หางครับผม โอ้ผมถามจริงเหอะ มันใช่ปะเนี่ย มันใช่ปะเนี่ยโอ้ เกมมันมีโบนัสไหมครับผมนะ ทำไมมันเข้ายากเข้าเย็นอย่างนี้ ผมว่าแตกกระจุยกระจายแน่นอนนะครับถ้าเขาได้นะโอ้ถ้าเขายากปะนี่นะครับผมนะ อีหลีถ้าเขารอเข้าโบนัสยากๆนะครับผมนะโอ้แตกกระจุยกระจายนะครับ แต่ถ้าเราเข้าโบนัสไวๆนะครับเรียบร้อยครับผมหลังๆมามักจะโดนกินหมดนะครับผม เอาเราก็ เชื่อนะครับผมนะศรัทธานะครับผมนะศรัทธานะครับผมเอา เราก็ศรัทธาว่ามันจะเข้าให้เรานะครับ ทุนผมก็หายไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ผมถามจริงเถอะนะครับผมนะเกมนี้มันมีโบนัสไหมนะครับผมนะ โอ้ยเกินไป เอามาแล้วครับพี่น้องเอ้ยมามาเบิ่งกันนะครับบาทที่นี่ต้องแตกกระจุกกระจายแน่นอนครับผมมาดูกันนะครับมันคือสิ่งที่ผมตามหามาตั้งนานนะครับผมนะ แน่นอนครับผมมันต้องมาแบบกระจุกกระจายแน่นอนนะครับผมนะ มันต้องมากระจุกกระจายโอ้โห รอบแรกรอบสอง โอ้เบาเกิน เฮ้ยอันดับแรกขอสามพันขึ้นก่อนได้ไหมเพื่อน ว้าวอีก อุ้ยมามาบางนี่ละพี่น้องไอ้ดอกนี้ก็เต็มเยี่ยงครับผม สวยๆงามๆมาอีกบ่อุ้ย เอาแล้วเอาแล้ว ตอนนี้ก็หกร้อยแล้วนะครับผมนะ จะได้ทุนคืนมาเนาะบาทที่นี่เนาะ วาย ก็เป็นแนวนี้วะ เออเอา บนน้อยแต่เนาะมือนี่ พี่สปินสุดท้ายว่ายังไงนะครับผมนะทุนผมก็ยังไม่ได้คืนเลยนะครับ เรียบร้อยครับนี่คือสิ่งที่ผมตามหามาตั้งนานนะครับผมนะนี่คือสิ่งที่ผมตามหามาตั้งนาน แตกกระจุยกระจายนะครับผมนะผมมาแตกกระจุยกระจาย ก็เสียไป เจ็ดร้อยนะครับผมก็ไม่ตามนะครับผมก็ปล่อยทิ้งไปเลยนะครับผมนะเดี๋ยวไปหาหลินเนี้ยไม่กันดีกว่านะครับผมนะก็สู่บ่ไหวนะครับผมนะ เข้าไปก็นึกว่าจะแตกกระจุกกระจายที่ไหนได้นะครับเป็นเราแตกกระจุกกระจายนะครับผมนะ สู่บ่ไหวครับผมกับเส้นทางก่องจ่องนะครับผมนะภาคสองนะครับป้ายป้ายป้ายแยกย้ายครับผม